สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูต้นเซียนท้อนะคะ มีชื่อเรียกหลายอย่างด้วยกัน จะเรียกว่าม่อนไข่ก็ได้ หรือละมุดอินเดียก็ได้นะคะ เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก เป็นไม้มงคลที่มีสรรพคุณสมุนไพรมากมายนะคะ มีทั้งวิตามิน เอ วิตามิน บี เบต้าแคโรทีน ที่บำรุงระบบประสาท สายตาและสมองนะคะ สรรพคุณนั้นยังมีมากมายไม่ได้หมดเพียงแค่นี้นะคะ นี่ก็จะเป็นลูกที่สุก เริ่มสุกแล้ว เราสามารถเก็บมาบ่มได้ เมื่อสุกแล้วเปลือกจะมีสีเหลืองอ่อนๆ สำหรับรสชาตินั้น มีกลิ่นหอม รสชาติหวานมันนะคะ เนี่ยค่ะ เริ่ม เริ่มมีสีเหลืองๆ นี่ก็แสดงว่าเริ่มสุกแล้ว ปีนี้ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะคะ เป็นไม้ประดับก็ได้ ปลูกไว้เพื่อทานผลก็ได้นะคะ โตไวไม่ต้องดูแลอะไรมากมาย เนี่ยค่ะ เราสามารถเก็บมาบ่มได้หมดเลยนะคะ แต่ถ้าเก็บมาแล้วทานทันทีรสชาติก็จะอมฝาด เนื้อข้างในก็จะเป็นคล้ายๆมันเทศนึ่งนะคะ มีเม็ดใหญ่ๆอยู่ข้างใน นี่คือสุกคาต้นนะคะ ลักษณะเนื้อก็จะเป็นเช่นนี้ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ